ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Horror Tale อัปเดตเนื้อเรื่อง จากความเดิมเมื่อปีที่แล้ว เรื่องราวของจักรวาล Horror Tale ได้จบลงในช่วงเวลาที่อลิซาเธอนั้นได้ปลอมตัวเป็น monster โดยมีเป้าหมายต้องการขัดขวางอันไดในระหว่างที่อันไดนั้นต้องการจะฆ่า monster กระต่ายตัวหนึ่ง ในจังหวะที่อันไดกำลังสืบสวนเหล่า monster ภายในเมืองสโนดินว่าใครเป็นคนแย่งอาหารของเธอไป ณ ตอนนั้นอลิซาได้ปรากฏตัวออกมาในสภาพที่เธอนั้นปลอมตัวอยู่ พร้อมบอกกับอันไดไปว่าเธอนั้นเป็นคนกินอาหารของอันไดไป โดยอาหารที่ว่าก็คือเนื้อมนุษย์นั่นเอง ซึ่งเนื้อมนุษย์ที่ว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกอลิซานั่นแหละ เพียงแค่ณตอนนั้นเธอหนีรอดมาได้ ก่อนที่เธอนั้นจะรู้สึกเห็นใจและเข้ามาช่วยเหลือเหล่า monster ภายในเมืองสโนดิน เมื่ออันไดได้เห็นอลิซาในสภาพปลอมตัว พร้อมกับคำสารภาพนั้น อันไดก็ตรงมาหาอลิซาพร้อมกับขู่เธอไปเล็กน้อยคำพูดของอันไดที่มีความรู้สึกว่าเธอนั้นไม่เคยเห็น monster แบบอลิซามาก่อน เลยทำให้อันไดนั้นได้ถามชื่ออลิซาไป แน่นอนว่าทางด้านของอลิซาเธอนั้นไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก่อน เลยทำให้อลิซานั้นตั้งตัวไม่ทัน ในระหว่างที่อันไดนั้นกำลังเค้นถามชื่อของอลิซาอยู่นั่นเองพาเพลัสที่เห็นสภาพว่าเธอนั้นอาการไม่ค่อยดี โดยในระหว่างที่กำลังคิดหาทางช่วยอยู่นั่นเอง ก็ได้มี monster กระต่ายคนหนึ่งมาบอกกับพาเพลัสว่า ให้พาเพลัสบอกกับอันไดว่า monster ผู้หญิงคนนั้นเป็นหลานสาวของเธอที่อาศัยอยู่ภายในเมืองหลวงของ Underground ก่อนที่เธอนั้นจะเป็นคนเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง เมื่อพาเพลัสได้ยินเช่นนั้น เขาก็คิดว่ามันคือความคิดที่ดี ก่อนที่จะบอกกับอันไดไปว่า เด็กคนนั้นก็คือหลานสาวของเขาเอง ซึ่งเออพาเพลัสนายพูดผิดแล้ว พร้อมกับมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาริซานั้นกลายเป็นลูกสาวของ horror sans ซะงั้น และเมื่ออันไดได้ยินคำตอบจากพาเพลัส เธอนั้นก็หัวเราะขึ้นมา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่แหละลูกสาวของ sans น่ะ ในระหว่างที่อันไดหัวเราะอยู่นั่นเอง ฟาวีก็ได้ด่าทอในตัวอลิซาว่าเจ้าโง่เอ้ย ก่อนที่อันไดจะทำการเค้นคำถามว่าใครกันแน่เป็นลูกสาวของเด็กคนนี้ แน่นอนว่ามันไม่มีคำตอบก่อนที่อันไดจะเริ่มต้นเค้นความจริง โดยการถามพาไปรัสไปว่าณตอนนี้เจ้าแซนนั้นทำอะไรอยู่ มันเป็นทำอีท่าไหนถึงได้มีเด็กนั้นเกิดขึ้นมา ด้วยคำถามนี้มันเลยทำให้สภาพของพาไปรัสนั้นไม่สามารถตอบอะไรได้ มีเพียงแค่อึมอำเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นอันไดก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเธอนั้นมีเรื่องสำคัญที่จะต้องพูดกับเด็กคนนี้มากกว่า อันไดนั้นได้บอกกับอลิซาว่าเธอนั้นต้องนำตัวเด็กคนนี้กลับไปด้วย เพื่อที่จะได้เค้นคำตอบต่างๆ เกี่ยวกับแซนนั่นเอง พร้อมกับข้อเสนอต่างๆ ที่มอบให้อลิซาแต่ทว่าเธอนั้นปฏิเสธ เมื่ออันไดได้ยินคำตอบเช่นนั้น แน่นอนว่าอันไดนั้นเกลียดการปฏิเสธที่สุด ก่อนที่อันไดนั้นจะเริ่มต้นออกคำสั่ง เธอนั้นรู้ไหมว่าการตอบปฏิเสธนั้นจะเป็นเช่นไร เธอคงไม่อยากเลี้ยงคนทั้งหมดที่นี่สินะ การลงโทษของคนที่ปฏิเสธอันไดนั่นก็คือการเป็นอาหารของเหล่า monster ในกองทัพนั่นเอง ด้วยคำตอบของอลิซาที่เป็นการปฏิเสธอันไดมันทำให้เหล่า monster ภายในเมืองโซโนดีนั้นมีท่าทีเปลี่ยนไป ณ ตอนนี้เหล่าชาวเมืองมีท่าทีต่อต้านอันไดเป็นอย่างมากเหล่า monster ภายในเมืองโซโนดิน พวกเขานั้นไม่ต้องการโดนกดขี่อีกต่อไป ในจังหวะที่อันไดต้องการเชือดไก่ให้ลิงดู โดยการสั่งให้เหล่า monster ภายในกองทัพกินอลิซาซะ แต่ทว่าก็ได้ถูกขัดจังหวะเสียก่อน ทหารสุนัขของเมืองสโนดิน เธอนั้นได้ต่อต้านอันไดและเข้าช่วยเหลืออลิซาโดยการโจมตีใส่เหล่าทหารรอยัลการ์ดด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้อลิซานั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะจริงๆ แล้วเธอนั้นไม่ต้องการให้เกิดการต่อสู้ขึ้น แต่ทว่าณตอนนี้มันสายไปเสียแล้วเหล่า monster จากเมืองสโนดินตั้งท่าจะต่อสู้กับเหล่าทหารรอยัลการ์ดแต่ทว่าคนที่สามารถต่อสู้ได้นั้นมีน้อยเกินไป พร้อมกับถูกทหารรอยัลการ์ดเข้าโจมตีสวนกลับ และอันไดได้จับตัวพาเบลัสเป็นตัวประกัน ซึ่งหลังจากที่เหล่ารอยัลการ์ดสามารถจัดการกับชาวเมืองได้สำเร็จ พวกเขานั้นก็เตรียมตัวที่จะเล่นงานอลิซาและจับเธอนั้นเป็นอาหาร โดยในระหว่างที่พวกทหารรอยัลการ์ดนั้นกำลังขู่อลิซาอยู่นั่นเอง ทุกสิ่งรอบตัวอลิซามันก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้า พร้อมกับการปรากฏตัวของบุรุษที่พวกเรานั้นคุ้นเคย ในจังหวะนั้นเองที่อันไดเห็นว่าแซนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาทำให้เธอนั้นโกรธเป็นอย่างมาก พร้อมกับด่าทอพาเปลัส จากสาเหตุที่พาเปลัสนั้นเข้ามาขวางทางเธอ พร้อมกับขับไล่พาเปลัสออกจากรอยัลการ์ดณตอนนี้อันไดนั้นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เธอนั้นต้องการฆ่าอลิซาและจะไม่มีใครเข้ามาขวางทางเธอทั้งนั้น ในจังหวะที่อลิซานั้นกำลังฉวยโอกาสหนีอยู่นั่นเอง เธอนั้นก็ได้ไปชนกับบุรุษผู้หนึ่งแซนเดอร์สเกลตันหรือก็คือ horror sans ณตอนนี้เขานั้นอยู่ต่อหน้าอลิซาพร้อมกับถามเธอไปว่านี่เธอแต่งตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ก่อนที่ horror sans จะสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว ซึ่งเขานั้นก็ใช้เวลาไม่นานในการรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันดีสุดๆ horror sans ได้ชมอลิซาไปเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มต้นบทสนทนากับอันไดมันเยี่ยมจริงๆ ที่จะได้เจอกับชายเจ้าแห่งชั่วโมง อันไดนั้นได้พูดกวนประสาทแซนไปเล็กน้อย โดยณตอนนี้อันไดนั้นไม่ต้องการที่จะเข้าปะทะกับแซน จึงทำให้อันไดบอกกับแซนไปว่า เธอนั้นจะไม่มายุ่งกับแซนอีก รู้สึกว่านายจะต้องมีเรื่องที่คิดทั้งวันอยู่แน่ๆเลย ฉันรู้ดีการเลี้ยงเด็กนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จากคำพูดของอันไดมันทำให้แซนนั้นงงไปอย่างมาก ก่อนที่จะถูกขัดจังหวะด้วยฝีมือของพาเบลัส โดยมันคือการแถเพื่อที่จะทำให้อันไดนั้นเชื่อว่าอลิซานั้นคือลูกของแซนจริง ๆ หลังจากนั้นไม่นานอันไดนั้นก็ได้บอกลากับแซน พร้อมกับถอนกำลังเหล่าทหารนั้นออกไป เมื่อความวุ่นวายต่างๆนั้นได้จบลง horror sans นั้นยังคงรู้สึกแปลกใจ ว่าไอ้เรื่องที่อันไดกับพาเบลัสนั้นพูดคุยกันมานั้นคือเรื่องอะไร แต่ทางด้านของพาเบลัสนั้นก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่บอกกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น จึงทำให้แซนนั้นต้องหันไปคุยกับอลิซาโดยการถามว่าทำไมอันไดนั้นต้องการเบาะแสของเขาล่ะ ซึ่งทางด้านของอลิซาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อทุกอย่างเป็นเช่นนั้น เลยทำให้ horror sans นั้นคิดว่าลืมลืมมันไปซะเถอะ ก่อนที่เขานั้นจะบ่นถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยการที่เห็นทุกคนนั้นโอเค มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งไม่ทันไรก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา monster หมีหนึ่งในชาวเมือง เขานั้นได้เข้ามาถามคำถามกับแซนว่า เฮ้ยแซน นี่นายไม่เคยบอกฉันมาก่อนเลยนะว่านายมีลูกสาวน่ะ ด้วยคำถามที่เกิดขึ้นมันทำให้แซนนั้น stun ไปเล็กน้อย ก่อนที่เจ้า monster หมีจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮาบิลัสนั้นบอกว่าเด็กคนนั้นคือหลานสาวของเขาเอง เลยทำให้ทุกคนนั้นรู้ว่าเด็กคนนั้นก็คือลูกสาวของนายยังไงล่ะ และเธอนั้นเป็นคนช่วยวันนี้เอาไว้ และเมื่อ horror sans ได้ยินเช่นนั้น เลยทำให้เขานั้นเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเลยทำให้เขานั้นไม่สบอารมณ์เอาเสียเลย ก่อนที่จะลากตัวอลิซานั้นไปถามคำถามกันสองต่อสองซึ่งทางด้านของพาเปลัสก็พยายามอธิบายให้แซนฟัง แต่แซนนั้นไม่ฟัง ก่อนที่จะทำการ teleport หนีไป ภายในบทสนทนาระหว่าง horror sans และอลิซา สรุปแบบย่อๆว่า horror sans นั้นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก การที่อลิซาปรากฏตัวขึ้นมาในสถานที่แห่งนี้ และปลอมตัวเป็นตัวตลกที่คิดว่าจะสามารถแก้ไขสิ่งต่างๆที่นี่ได้อย่างนั้นเลยมันคือการดูถูกชัดๆ ก่อนที่ horror sans จะพูดกับอลิซาไปว่า เขานั้นใช้เวลาหลายปีในการทำให้ผู้คนนั้นเคารพในตัวของเขา แต่ทว่าณตอนนี้มีเด็กสาวคนหนึ่งทำให้เขานั้นถูกหัวเราะจากพวกปัญญาอ่อนพวกนั้นต้องขอบคุณเธอเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นทางด้านของอลิซาเองก็พยายามอธิบายให้ horror sans ฟัง แต่ทว่าทางด้านของ horror sans นั้นก็ไม่เชื่อ และเธอเองก็อย่าหวังว่าจะเชื่อในตัวของฉันด้วยเช่นกัน เดี๋ยวฉันจะแสดงให้เธอเห็นถึงความหมายที่แท้จริง เธอคิดว่าเธอสามารถช่วยทุกคนที่นี่ได้อย่างนั้นเหรอ มันก็โอเค แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันตายไปนานแล้ว มันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เพื่อนของฉันที่มีเป้าหมายเหมือนกับเธอ นั่นก็คือการยืมมือของพวกเราเพื่อออกจากที่แห่งนี้ยังไงล่ะ แต่จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าหากอาริซาต้องการออกจากที่แห่งนี้ เธอนั้นจะต้องชนะ puzzle ของเขาให้ได้เสียก่อน ฟังดูยุติธรรมไหมล่ะ แต่ทว่าถ้าหากเธอนั้นไม่อยากจะช่วยแล้ว และเรื่องทั้งหมดนั้นคือการโกหกละก็ เธอคงรู้สินะ คนทรยศนั้นต้องเจอกับอะไร ในระหว่างที่ horror sans นั้นกำลังทำข้อตกลงอยู่กับอลิซาอยู่นั่นเอง พาเพลัสนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เขานั้นวิ่งเข้ามาขัดจังหวะ horror sans ก่อนที่จะอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นว่าทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของเขาเอง พาเวลานั้นต้องการช่วยเหลืออลิซาโดยการบอกกับอันไดไปว่าเธอนั้นเป็นหลานสาวของเขาเอง ณ ตอนนี้เธอนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิด ก่อนที่พาเวลานั้นจะทำการปลอบใจอลิซาและชวนเธอให้เข้ามาเล่น puzzle สุดท้ายของเขาเอง แต่ทว่าเรื่อง puzzle นั้นก็ถูกขัดจังหวะโดยฝีมือของ horror sans เพราะเจ้าตัวเองก็มี puzzle ที่ต้องการให้อลิซานั้นเล่นด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุผลที่ไม่ลงรอย มันเลยทำให้สองพี่น้องนั้นทะเลาะกัน horror sans และ horror พาปิลัสทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าอลิซานั้นจะต้องไปเล่น puzzle ของใครก่อน จนสุดท้ายมันทำให้อลิซาต้องเข้ามาจัดการเอง เธอนั้นได้บอกกับสองพี่น้องไปว่าให้ทั้งสองนั้นมอบตัวเลือกให้กับเธอ เพื่อที่อย่างน้อยจะทำให้เธอนั้นรู้ว่าควรเลือกอะไร หลังจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้อธิบายถึง puzzle ของตัวเองให้ฟัง โดยที่ในระหว่างที่พาเปลัสนั้นกำลังอธิบาย puzzle อยู่นั่นเองก็มี horror sans นั้นเข้ามาแทรกอยู่เล็กน้อย ก่อนที่ทางด้านของ horror sans ก็ได้อธิบายถึง puzzle ของตัวเองให้ฟัง โดยสรุปแล้วอลิซานั้นเลือกที่จะเล่น puzzle ของพาเบลัสด้วยสาเหตุที่ว่ามันน่าจะง่ายกว่า ก่อนที่ฉากจะตัดไปทางด้านของบ้านพาเบลัส พาเบลัสนั้นได้พาตัวของอลิซามายังบ้านของเขาเอง ก่อนที่จะปล่อยให้อลิซานั้นเดินสำรวจบ้านของเขาได้ตามสบาย ซึ่งดูจากสภาพแล้วบ้านของพาเบลัสนั้นค่อนข้างจะเละอยู่พอสมควร คาดการณ์ว่าคงจะผ่านเรื่องราวการเสียสติของพาเบลัสและแซนมามากมาย ซึ่งในระหว่างการสำรวจของอลิซาเธอเองก็ได้มีการเปิดห้องของแซนด้วยเช่นกัน แต่ทว่าภายในฉากนั้นไม่แสดงถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และเมื่ออลิซานั้นสำรวจบ้านเสร็จแล้ว เธอนั้นก็ได้เรียกหาพาเบลัส แต่ทว่าณตอนนี้เขานั้นหายไป เมื่อฟาวี่เห็นว่าณตอนนี้ไม่มีใครอยู่ จึงทำการเกลี้ยกล่อมอลิซาให้รีบหนีออกจากที่แห่งนี้ แต่ทว่าเธอนั้นปฏิเสธ อลิซาเลือกที่จะไม่สำรวจห้องของพาเบลัสก่อนที่เธอจะทำการลงไปที่ชั้นล่าง และสังเกตเห็นว่ามีกล่องใบหนึ่งเปิดอยู่ เลยทำให้เธอนั้นตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในกล่องนั้น แต่ทว่าก็ถูกฟาวี่เข้ามาขัดจังหวะ ฟาวีนั้นพยายามเตือนสติอลิซาให้อย่าเชื่อใจพวก monster พวกนี้ และพยายามให้เธอนั้นออกจากที่นี่ แต่ทว่าเธอนั้นปฏิเสธ ซึ่งในจังหวะนั้นเอง เจ้ากล่องนั้นก็ได้ปิดตัวเองอย่างอัตโนมัติ พร้อมกับฉากที่แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วมันคือเตาอบ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมเตาอบนั้นถึงทำงานได้ นั่นก็เพราะมันเป็นฝีมือของฟาวีนั่นเอง เห็นได้ชัดว่าณตอนนี้เจ้าฟาวีนั้นรำคาญอลิซาแบบสุดๆ ก็เลยคิดจะทำอลิซาชุบแป้งทอดละมั้ง ตัดไปทางนอกบ้านของ sans และพาเพลัส ณ ตอนนี้สองพี่น้องกำลังเฝ้าดูอลิซาว่าเธอนั้นจะออกมาได้หรือไม่ แต่ทว่าด้วยกลิ่นเนื้อที่อยู่ภายในเตาอบ มันได้ฟุ้งกระจายออกมาทางหน้าต่างบ้าน ซึ่งมันทำให้ horror sans นั้นรู้สึกหิวเป็นอย่างมาก ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะรีบตั้งสติและรีบเดินจากไป เพื่อที่จะได้ไม่ถูกความหิวโหยครอบงำ แต่ทว่าทางด้านของพาเพลัสเขานั้นกลับถูกความหิวนั้นครอบงำเสียเอง ก่อนที่ฉากจะตัดไปทางด้านของอลิซาที่อยู่ภายในเตาอบ ณ ตอนนี้เธอนั้นพยายามขอร้องให้ฟาวีนั้นปล่อยเธอไป แต่ทว่าเจ้าฟาวีนั้นปฏิเสธ พร้อมกับได้ทำการเยาะเย้ยอลิซาว่าเธอนั้นไม่ยอมเชื่อฉันเอง ซึ่งในจังหวะนั้นเองพาเปลัสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ณ ตอนนี้พาเปลัสนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความหิวโหย พาเปลัสนั้นพยายามเปิดเตาอบ แต่ทว่าเขานั้นก็ทำไม่สำเร็จเพราะรากไม้ของฟาวีนั้นขัดประตูเอาไว้ ณ ตอนนี้ร่างกายของอลิซานั้นกำลังถูกเผาไหม้ โดยที่มีพาเปลัสคอยจ้องมองอยู่ด้านนอก ณ ตอนนี้เขานั้นเตรียมพร้อมที่จะกินอลิซา แต่ทว่าร่างกายของอลิซานั้นก็เปลี่ยนไป เนื่องจากเธอนั้นได้ปลอมตัวเป็น monster โดยการใช้หิมะต่างๆในการปิดบังร่างกาย และเมื่อหิมะต่างๆที่โดนความร้อนจากเตาอบ เลยทำให้การปลอมตัวของเธอนั้นเปลี่ยนไป ในจังหวะที่พาเปลัสกำลัง stun อยู่นั่นเอง ฟาวีนั้นก็ได้เปิดเตาอบ กระแทกใส่ร่างของพาเปลัส พร้อมกับอลิซาที่หยิบตะแกรงที่อยู่ภายในเตาอบเอามาฟาดใส่พาเปลัส พร้อมกับบอกพาเปลัสไปว่าฉันนั้นไม่ใช่อาหารของนาย นี่น่ะแหละ puzzle ของแก ณ ตอนนี้อลิซานั้นไม่เชื่อใจในตัวของพาเปลัสอีกต่อไป พร้อมกับฉากที่แสดงให้เห็นว่าอลิซาและฟาวีนั้นมีความเชื่อใจกันมากแค่ไหน Nice one เยี่ยมไปเลย หลังจากนั้นฉากก็ได้ตัดไปทางด้านของ horror sans ที่เขานั้นได้มานั่งเงียบๆอยู่ภายในร้านของกิลบี้ ซึ่งในจังหวะนั้นเองก็ได้มี monster มา Royal Guard พร้อมกับ monster กระต่ายเดินเข้ามาในร้าน เลยทำให้ horror sans ได้ถามบางสิ่งบางอย่างกับพวกเธอทั้งสองทำไมทุกคนถึงชอบในตัวของฉันกันล่ะ ณ ตอนนี้ความรู้สึกต่างๆของ horror sans นั้นเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย ณ ตอนนี้เขานั้นยังคงไม่เข้าใจ ทั้งที่ตัวของเขานั้นเป็นคนทำลายเดอะคอร์รวมทั้งเป็นคนลงมือสังหารเพื่อนพ้องไปมากมาย แถมยังแนะนำให้ทุกคนเลิกที่จะกินเนื้อของเด็กมนุษย์พวกนั้นอีก หลังจากตอนนั้นที่ผ่านมานี้ฉันก็ฆ่าพวกเขาด้วยทุกอย่างที่มี นี่พวกเธอไม่เห็นอะไรบ้างเลยอย่างนั้นเหรอ horror sans ได้ตัดพ้อถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ความชั่วมากมายที่เขานั้นกระทำลงไป มันทำให้เขานั้นรู้สึกสงสัยว่าทำไมทุกคนในเมืองนั้นยังคงชอบในตัวของเขาอยู่ จากบทสนทนาทั้งหมดของ horror sans สุดท้ายแล้วเขานั้นเลือกที่จะไม่ต้องการคำตอบ ถึงแม้ว่า monster หมาของ Royal Guard จะพยายามจะตอบ horror sans แต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยฝีมือของ monster กระต่าย เธอนั้นเข้าใจความรู้สึกต่างๆของ horror sans ณ ตอนนี้เขานั้นมีความหิวโหยเป็นอย่างมาก จึงทำให้พวกเธอนั้นจำเป็นที่จะต้องปล่อยให้เขานั้นอยู่เพียงลำพัง ถึงแม้ว่าพวกเธอนั้นก็อยากจะช่วย horror sans เช่นกัน และนี่ก็คือตอนล่าสุดของจักรวาล horrortale เป็นคลิปวิดีโอที่ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนได้อย่างดี พูดตามตรงว่าเรื่องราวของจักรวาล horrortale นั้นก็ผ่านมานานหลายปี แต่มันก็ยังไม่จบสักที คาดการณ์ว่าเรื่องราวของ Horror Tale น่าจะอยู่กับพวกเราอีกนาน เอาล่ะขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play สุขสันต์วันฮาโลวีน